ครับ คลิปนี้เรามาดูส่วนที่สำคัญครับ คือการมอบหมายงานนะครับ มอบหมายงานจะเป็นการบ้านนะครับ หรือชิ้นงานที่เป็นรายงานต่างๆนะครับ วิธีการไม่ยากครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะฮะ เรามาที่จะเลือกหัวข้อที่เราจะสั่งงานเด็กนะครับ เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลครับ อ่า นะครับ เลือกเป็น assignment นะครับ โอเค คราวนี้นางทางด้านภาษาไทยก็บอกว่าหัวข้อการบ้านนะครับ สั่งไปเลย การบ้านหน่วย การเรียนรู้ เรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมเรื่องจุดๆๆอย่างเดียวนะครับ คราวนี้เราก็มาตั้งกติกานะครับ คำชี้แจงนะครับ หนึ่ง ว่าไป งานชิ้นนี้ มีค่าคะแนน เท่ากับ ห้า คะแนนนะครับ ข้อสอง ให้ทำรายงานในรูปแบบ Microsoft นะครับ Word นะครับ โดยปกติเราใช้ Word นะครับ หรือนะครับ พี ดี เอฟ อ่า นะครับ เราอาจจะเขียนคำสั่งที่รัดกุมขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ สาม ขนาด ขนาดไฟล์ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์นะครับ สมมุตินะครับ แล้วก็นะครับ กำหนดส่งไม่เกินวันที่นะครับ วันนี้วันนี้ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ครับ ห้าทุ่ม อ่า ผมสั่ง สิบแปด นะฮะ สิบแปด เมษายน อ่า สองห้าหกสี่ นะครับ เวลา ครับ ตั้งเวลาเลย อ่า สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ห้า นะครับ บอกรายละเอียดครับ ของชิ้นงานว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องการค้นหา หรือเราจะกำหนดเป็นรูปแบบว่าให้ค้นหาโดยยึดหลักรูปแบบของรายงานที่ถูกต้องประมาณนี้นะครับ เขียนคร่าวๆไปก่อน อ่ะ เลื่อนลงมาครับ อันนี้แนบไฟล์นะครับ อย่างไฟล์อาจจะมีไฟล์ตัวอย่าง หรือเราสั่งให้มีรูปรูปหนึ่งให้เรียนเขียนเรียงความเรื่องนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือจะส่งไฟล์ Excel แล้วให้นักเรียนไปแก้ไขข้อมูล หรือส่งไฟล์ได้ให้เด็กแก้ไขข้อมูลโดยโหลดจากนี้แล้วก็อัปโหลดส่งเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสำคัญข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับ ข้อนี้ครับ ข้อที่หกก็คือเราจะต้องกำหนดว่าเด็กนะครับ จะต้องส่งงานให้ทันกำหนด แล้วก็ตั้งกติกาประมาณนี้ครับ ก็บอกกติกา ถ้าส่งช้าหักกี่คะแนนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ คราวนี้มาทำเงื่อนไขต่อมาครับ อันนี้ให้เริ่มส่งเมื่อไหร่นะครับกำหนดส่ง อ่ากติกาเราก็กำหนดส่ง สิบแปด เมษายนนะครับ เลือก สิบแปด นะครับ เวลาใส่ไปด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายเปิดการใช้งานก็จะหมายถึงว่า ถ้าเกิดเลยเวลากำหนดส่งแล้วเนี่ย จะรับหรือไม่รับประมาณนี้ครับ อ่า เราใช้จริงๆใช้รวมๆนะครับ เพื่ออารมณ์อร่วย เพราะเด็กบางคนมีคอมหรือไม่มีเครื่องมือชนิดนี้นะครับ ก็อย่างน้อยเราก็ไปในทางที่สายกลางได้อยู่ว่า เด็กไม่มีเน็ต เด็กไม่มีคอม ก็ยังได้ว่าได้เรียนรู้เรา เป้าหมายเราคือให้เด็กเข้ามาเรียนทำซ้ำๆวนๆซ้ำๆนะครับ อ่ะ คราวนี้การส่งงานนะครับ เราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้หมายถึงว่าให้ส่งไฟล์งานก็คือไม่ต้องมาส่งที่ครูนะครับ ให้ส่งไม่ต้องมาส่งที่ครูส่งเป็นไฟล์ Microsoft Word ส่งมาเราเลย คราวนี้ขนาดตั้งกฎไว้เมื่อกี้ว่ากติกา ห้า เมกะไบต์นะครับ จากตัวนี้ ห้า เมกะไบต์คือสามารถทำรายงานได้ขนาดที่พอดีนะครับ ไม่ต้องใช้รูปเยอะหรือแน่นหนาเกินไปนะครับ อ่า ขอโทษนะครับ ตัวนี้ก็คือส่งไฟล์ได้กี่ไฟล์นะครับ สูงสุดอนุญาตให้อัปโหลด ตอนนี้เราเราตั้งว่าไฟล์เดียว อย่างเช่นถ้าถ้าโจทย์ว่าให้ส่งรูปภาพบริเวณโรงเรียนของโรงเรียนนางรองเนี่ยจำนวน ห้า รูปนะครับ แล้วก็มากำหนดตรงนี้ด้วยใส่กติกาเข้าไป แล้วก็ใส่ว่า ห้า นะครับ ตอนนี้ให้ส่งแค่เพื่อเด็ก เพื่อเด็กขอสอบซ่อม หรือว่าส่งงานอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเด็กได้คะแนนดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ สอง หรือมากกว่า สอง ก็ได้ ไฟล์ที่อัปโหลดนะครับ ห้า เมกะไบต์นะครับ ประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ที่จำเป็นตั้งคร่าวๆก็คือคะแนนนะครับ เราบอกว่าตรงนี้ ห้า คะแนนนะครับ นี่ก็ใส่ ห้า ห้า นะครับ โอเค จากนั้นกลับบันทึกและกลับไปยังรายวิชา มาแล้วครับ การบ้านที่เราสั่งนะครับ คราวนี้มาดูว่านักเรียน นักเรียนเขาจะเห็นเป็นรูปแบบไหนและส่งการบ้านได้อย่างไรนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว refresh นิดนึง นะครับเมื่อถึงนี้ก็เนี่ยจะมีเครื่องหมายตกใจเตือนนะครับ แล้วบางทีตรงเนี้ยมันจะมีการ มีบล็อกนะครับ เด็กเข้ามาครั้งแรกมันจะมันก็จะแจ้งเตือนไปที่นักเรียนเห็นนั่นแหละว่า มีการบ้านหรือมีงานที่ต้องส่งนะครับ อ่ะเด็กก็มาเห็นปุ๊บเขาก็คลิกนะครับเพื่อส่งงานก็ก็อ่านรายละเอียดแล้วเข้าใจเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บอกว่าอ่าให้ส่งตอนนี้ยังไม่ได้ส่งงานนะนะครับ คะแนนก็ยังไม่ได้นะครับ กำหนดส่งเมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่ก็จะบอกเนี่ยเวลาเที่ยง นะครับยังเหลือเวลาที่ในการส่งเหลืออีกเวลาตั้งสิบสองชั่วโมงนะครับ อ่าโอเคครับเด็กก็วิธีการส่งการบ้านเด็กเขาก็มา add submission นะครับ อ่าเขาก็โอเคหาไฟล์ส่งส่งงานนะครับ เลือกไฟล์ละ อ่าเป็นไฟล์ Word นะครับ ไฟล์ประมาณนี้ อ่าเนื้อหาสมมติก็ได้เนื้อหามาละ Open ครับ อ่าก็ส่งชื่อเด็กชายคนนี้นะครับก็อัปโหลด this file จากนั้นนะครับ เด็กก็บันทึกทำการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อส่งไฟล์งาน ปุ๊บนะครับ มันก็จะแจ้งเลยว่าเอ้ยส่งแล้วนะอะไรนะครับแต่ครูยังไม่ตรวจ สาระของคะแนนคือครูยังไม่ตรวจนะครับ กำหนดส่งแต่เด็กเก่งมากส่งก่อนเวลาตั้งสิบสองชั่วโมงประมาณนี้ครับนี่คือไฟล์ที่ส่งนะครับ โอเคคราวนี้มาดูว่า ครูจะเห็นเป็นอย่างไรตัวนี้คือหน้าจอปกตินะครับ ตอนนี้มีนักเรียนทั้งหมดคือหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าว่าเรียนจริงแล้วก็ใส่ทีละ กี่ห้องก็ยัดเข้ามาเรียนห้องนี้เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปว่านักเรียนเข้าเรียนอย่างไร นะครับตรวจดู ตอนนี้ มีนักเรียนส่งมาแล้วหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ดูซะปุ๊บ นะฮะตอนนี้ก็จะบอกว่า เด็กคนนี้ส่งส่งทันเวลาที่กำหนดนะครับ นี่ฮะก็ส่งแล้วเป็นสีเขียว ทีนี้เราก็มาตรวจงานเราคะแนนที่ได้ นะครับคุณครูจะดูงานเด็กหน่อยไหมถ้าดูก็ คลิกครับมันก็จะโหลดไฟล์มาให้เราวิ่งไปด้านบนละ นะฮะ นะครับสมมุติว่าดูแล้วนะครับ สมมติว่าดูแล้วนะครับ อ่ะคะแนนที่ได้ทำมาสมบูรณ์พอสมควรอยู่นะ นะครับแล้วก็คอมเมนต์เล็กหน่อย เป็นการเสริมแรงบวกครับเหมือนเรียกว่า interactive คือการปฏิสัมพันธ์ แล้วให้ข้อความว่าอ่า เนื้อหายังขาด อ้างอิงแหล่งที่มาประมาณนี้ฮะใส่เข้าไป แล้วก็บันทึก ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมีเด็กส่งงานมากกว่าหนึ่งคนหรือสิบ สิบเป็นสิบคนเนี้ย แล้วก็บันทึก แล้วก็เลือก ต่อไป แต่ถ้ามีคนเดียวเงี้ยแล้วก็บันทึกและเปลี่ยนแปลงครับ เรียบร้อยครับ คะแนนตัวเนี้ยมันสามารถมาแก้ไขได้ ซึ่งเราบอกเด็กว่าส่งได้สองครั้งนะฮะ คราวนี้มาดูว่าเด็กเขาจะเห็นเป็นอย่างไร ขอสลับมาที่ของเด็กนะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ ตอนนี้เด็กบอกว่าส่งไปแล้วยังไม่มีคะแนน เด็กเข้ามา refresh ดูเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อ่าบอกตรวจแล้วนะ คุณครูตรวจงานแล้วครับ ตรวจเมื่อวันนี้เวลาอะไรก็ว่าไปเขาก็จะมีรายละเอียดให้ นะฮะ ตรวจเมื่อวันนี้เวลาเท่านี้นะครับ ห้าทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ อ่า บอกอ่าคะแนนที่ได้นะครับได้เท่าไหร่ คนที่ให้คะแนนโดยครูสมเจตคือบางวิชาจะเป็นรหัสเดียวกันแต่มีครูสอนอยู่สองคนหรือสามคน ก็จะมักจะบอกให้นะครับว่าคนนี้เป็นคนตรวจ ก็บอกว่าอ่าครูคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยเนื้อหายังขาด แหล่งที่มานะครับ โอเค เด็กนักเรียนอาจแชทมาถามครูนะครับอาจแชทมาถามครูก็ได้ ว่าขอส่งเพิ่มได้ไหมเพื่ออัพคะแนนนะเด็กก็จะมาจัดการแก้ไขงานที่ส่งอะไรของเขาเองนั่นแหละครับ ก็จะอัพนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงแล้วก็ให้เราตรวจให้ใหม่เพื่อขอคะแนน นะครับ คราวนี้สมมุติว่าสมมุติว่า เด็กนักเรียนส่งงานไม่ทันมันจะเป็นอย่างไรนะขออนุญาตนะครับ ผมสั่งการบ้านขึ้นมาอีกอันนึงนะครับตรงนี้นะฮะผมสั่งการบ้านขึ้นมาอีกอันนึง นะ assignment นะครับ ตั้งหัวข้อ การบ้าน ที่ส่งไม่ ทันกำหนดนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็โจทย์ว่าไปฮะโจทย์ อ่า แค่นี้อ่าสิ่งสำคัญที่ใช้แค่สองตัวนี้พอครับอ้าวให้ส่งตั้งแต่สมมติย้อนหลังวันที่นะส่งวันที่สิบเมษายน อ่าให้ส่งภายในวันที่สิบหกนะครับเด็กต้องส่งวันที่สิบหกครับแต่จริงๆวันนี้สิบเจ็ดแล้วมันเกิดการว่าช้านะฮะ ส่งงานได้สอง สองครั้งขนาดอัปโหลดไม่เกิน ห้าเมกะไบต์นะครับ ต่างคะแนนด้วย นะครับคะแนนอยู่ที่ ห้าคะแนน นะครับ บันทึกแล้วกลับไปยังรายวิชานะฮะ โอเค นะครับครูก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้นะครับ ก่อนตรงนี้เป็นสีเขียวก็เด็กส่งทันก็ว่าเออ เด็กมันจะบอกว่าจากนักเรียนจำนวนคนนะครับ ที่ส่งงานเลขศูนย์กับทั้งหมดที่มีอยู่ของเราอาจจะเป็นห้าสิบเป็นร้อยเป็นสี่ร้อยก็ได้นะครับ ตอนนี้บอกว่าเอาละตอนนี้มันมัน deadline ในการส่งละแต่นักเรียนยังไม่ส่งนะครับ มาดูว่านักเรียนก็จะเห็นหน้าจออะไรนะครับขออนุญาตมาตรงนี้เลย เนี่ย เด็กยังไม่ส่ง ตรงเนี้ยส่งไม่ได้แล้ว โดนล็อกแล้วนะครับ ก็จะมีผลกับคะแนนนักเรียนนะครับ บอกว่า เฮ้ย ส่งช้าไปทั้งหมด หนึ่งวัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลยนะ แสดงว่าตรงเนี้ย เป็นข้อยืนยันระหว่างครูกับนักเรียน ระหว่างการส่งงานนะครับ ตรงนี้เราจะคิดว่าเราจะตั้งแบบหลวม หรือว่าหักคะแนนติดพิสัยอะไรก็ว่าไป กับสมมติว่าเด็กส่งงานนะครับ ส่งงานนะฮะ โอเค ใช้คำว่าสวัสดีนะฮะ อัปโหลดไฟล์ แล้วเด็กก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงส่งงาน สิ่งที่เด็กเห็นก็คือ ตรงเนี้ย อ่ะ ส่งแล้วจริง คือมีความรับผิดชอบว่าส่งงาน แต่ว่าตรงเนี้ย สีแดงเตือนเลยว่าส่งช้านะ ส่งช้าเป็นหนึ่งวันเกือบสองวันละนะครับ ทีนี้ครูก็จะเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ครูของเรา อ่า เดี๋ยวครู refresh คือทั้งเด็กนักเรียนอ่ะจะเห็นหน้าจอข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงนะครับ โดยยึดหลักเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องกลางนะครับ สมมติเด็กให้คะแนน ครูยังตรวจคะแนนได้ไหม นะครับ คะแนนที่ได้นะฮะเอาไป ดูดูชิ้นงานกันนะครับ เด็กส่งงานนะครับ สถานะตรงนี้เห็นไหมครับ สถานะตรงนี้ บอกว่าเฮ้ยเด็กอ่ะส่งงานจริงนะ แต่ว่าส่งช้ากว่ากำหนดนะครับ แล้วก็ตรวจงานเขาดู ไล่คะแนนเขา อ่ะ ส่งช้านะ หักสักหน่อยนะ สามจุดห้า นะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ คราวนี้ตัวนี้คือ คือการให้คะแนนไปละ มาดูว่านักเรียนเขาจะเห็นอะไรนะครับ เดี๋ยว refresh ดู โอเค นักเรียนก็จะบอกว่า อ้าว ส่งช้าจริงนะ ตามกติกาเรา นะครับ คะแนนกลับมาแต่ไม่มีข้อความเห็นนะครับ ปกติคือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ คราวนี้เด็กเขาก็สามารถตรวจเช็คของเขาได้ว่า เออ คะแนนทั้งหมดเขาเท่าไหร่นะครับ คลิกที่คะแนนเมนูด้านขวา ตัวนี้นะฮะ อันนี้จะบอกว่า อ่า มีงานชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง นะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง แล้วก็ค่าทางสถิตินะครับ อ่า ได้ประมาณนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนครูเองก็จะได้ข้อมูลเหมือนกันในทางเดียวกันนะครับ อ่า ให้ดู บันทึกกันนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ในเรื่องของการส่งงานนะครับ ส่งการบ้านหรือชิ้นงาน อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลงได้ แล้วคุณครูก็ลองมาดูว่าเด็กส่งงานครบไม่ครบก็ดูตรงนี้ฮะคะแนนทั้งหมด หรือว่าติดตามการบ้านแต่ละชิ้นมันก็จะบอกว่าส่งเท่าไหร่ขาดเหลือเท่าไหร่นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ โอเคครับถ้ามีนักเรียนจำนวน สี่ห้า คนไม่ขึ้นนะครับเป็นรูปนักเรียนนะครับ ชื่ออะไรก็เรียงเข้ามาข้างล่างก็จะบอกคะแนนเท่าไหร่ค่า standard deviation เท่าไหร่ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ค่า summary อะไรเท่าไหร่บอกหมดครับ ก็สามารถเอาไปอ้างอิงในทางในงานด้านงานวิจัยของเราได้นะครับ cost total ตอนนี้คะแนนตอนนี้เด็กมีคะแนนรวมเท่าไหร่นะครับ สามารถสามารถทำนายหรือพยากรณ์เกรดล่วงหน้าได้ ก็โอเคครับ คลิปนี้เยินเยอะครับ Good night ครับ